จงพยายามว่า จะบรรลุนิพพานกันได้อย่างไร คือจิตจะรู้ถึงภาวะของนิพพานได้อย่างไร ตามที่พระองค์ตรัสไว้จัดว่าเป็นธาตุธาตุเป็นธาตุชนิดหนึ่ง อย่างแรกเรียกว่าสอุปาทิเสสะ นิพพานธาตุ ดับเบญจขันธ์แล้วมีอุปาทิเหลือ เออดับกิเลสแล้วมีเบญจขันธ์เหลือดับเบญจขันธ์แล้วมีเบญจขันธ์เหลือมีมีอุปาทิเชื้อเหลือ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุดับ กิเลสแล้วไม่มีเชื้อเหลือ ฟังยาก เชื่อในที่นี้ไม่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 อธิบายอย่างนี้ก็เชื่อในที่อื่นในที่อื่นอธิบายคำว่าเชื่ออย่างอื่น ในที่นี้หมายถึงเวทนา ที่เย็นหรือไม่เย็น ถ้าเวทนาเย็นสนิทไม่รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรก็เรียกว่า ไม่มีเชื้อเหลือ ถ้าเวทนายังรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ก็เรียกว่ามีเชื้อเหลือ สิ้นกิเลสแล้วมีเชื้อเหลือก็คือมีเวทนาที่ยังไม่เย็นสนิท ยังรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่แต่ไม่เกิดกิเลสแล้วไม่ใช่เกิดกิเลสไม่ใช่เกิดทุกข์แต่รู้สึกว่ายังเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ นี่สูงขึ้นไปจากนั้นสิ้นกิเลสแล้วเวทนาเย็นสนิทไม่มีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นบวกหรือเป็นลบอีกต่อไปนั้นสูงสุดแค่นั้น สูงสุดที่นั่นสูงสุดเพียงเท่านั้นคือนิพพานธาตุอันที่สองอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ นี่ลองใครคนดูตั้งแต่ว่าคนป่า ไม่นุ่งผ้าหรือว่าไม่ นุ่งผ้าบ้างไม่นุ่งผ้าบ้างรู้จักกลัว สิ่งที่ลึก ซึ่งมหัศจรรย์น่าหวาดเสียว เรื่อยขึ้นมาจนเกิดยึดถือเป็นพระเป็นเจ้า ให้เป็นพระเป็นเจ้าหมดในภูเขาก็มีพระเจ้าในต้นไม้ก็มีพระเจ้าในแม่น้ำก็มีพระเจ้า เรื่อยเรื่อยเรื่อยกันมาเต็มไปเลย สิ่งที่น่ากลัวแล้วต้องอ้อนวอนอ้อนวอนแล้วก็ขอบูชาอ้อนวอนให้ช่วย จนกว่าจะมาถึงยุคหนึ่งยุคก็เปลี่ยนเปลี่ยนหัวเลี้ยวหัวต่อเลยว่า เกิดมีผู้รู้กันโอ้ความทุกข์มันไม่ได้เกิดจากข้างนอกนี่ มันเกิดจากข้างในคือกิเลส มันจึงค้นคว้าค้นคว้ามาตามลำดับสูงขึ้นมาตามลำดับสูงขึ้นมาตามลำดับ นับตั้งแต่เอากามารมณ์เป็นเครื่องกลบเกลื่อนเอาสมาธิสมาบัติเป็นเครื่องกลบเกลื่อนเอาอรูปสมาบัติเป็นเครื่องกลบเกลื่อน พระพุทธเจ้าไม่เอาไม่พอไม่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 คือไม่พอใจอ่ะไม่ไม่สำเร็จ เอาความสิ้นกิเลสมาเป็นเครื่อง แก้ไขดับทุกข์นี่ หลับตาดูหลับตาดูให้เห็นว่า ไอ้สิ่งที่เรียกว่าศาสนาศาสนานี่มันเกิดขึ้นมาอย่างไร ทีละนิดอย่างไรเป็นสายยาวยืดมาตั้งแต่หมื่นปีแสนปีเมื่อมนุษย์ยังไม่นุ่งผ้า นี่คือสิ่งที่เรียกว่าศาสนา มาสูงสุดอยู่ที่พระพุทธศาสนา คงมีคนคัดค้านว่าเออ มึงถือพุทธนี่มันก็ว่าพุทธดี แล้วเราก็บอกพิสูจน์คุณก็พิสูจน์เอาดูสิ มีอะไรที่จะมาสูงกว่านี้มา มาสูงกว่าความสิ้นกิเลสเป็นนิพพาน เอ้ามาพูดกันอีกสักนิดมันเวลามันจะหมด สาระสาระ แก่นสาร ของพระศาสนาแก่นสารของพระศาสนา ไม่เรียกว่าธรรมสาระ บางคนก็รู้แล้วใช่ไหม ห้าอย่าง หนึ่งศีล ศีลสาระแก่นคือศีล สองสมาธิสาระคือสมาธิ สามปัญญาสาระคือปัญญา สี่วิมุตติ วิมุตติสาระสาระคือความหลุดพ้น ห้าวิมุตติญาณทัศนสาระ สาระคือญาณทัศนะที่รู้ว่าเดี๋ยวนี้หลุดพ้นแล้วจบเรื่องแล้วอยู่เหนือทุกเหนือปัญหาทั้งปวงแล้ว นี่คือตัวแกนของพุทธของศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนา มีเรียงลำดับมาศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ผมเอามาทำเป็นเสาห้าต้นติดไว้บนหลังคา แต่ไม่บอกใคร มันคิดเอาเองแล้วมันจะคิดเอาเองเราไม่บอก ที่จริงมันก็คือว่าสาระ ของพระพุทธศาสนาห้าประการ ข้อที่หนึ่งต้องมีศีลคือความถูกต้องเป็นพื้นฐานของชีวิต ข้อหนึ่งต้องมีความถูกต้องของชีวิตเป็นพื้นฐาน ข้อที่สองต้องมีกำลังจิตสูงสุดกำลังจิตสูงสุด ข้อที่สาม จากจิตที่มีกำลังสูงสุดนั้นมีปัญญาสูงสุดปัญญาสูงสุดเพราะอบรมจิตดีแล้ว มีปัญญาสูงสุด ปัญญาสูงสุดก็เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง มันก็หลุดจากความยึดถือ ที่ยึดถือว่าตัวกูว่าของกูในนั่นในนี่หลุดออกนี่เรียกว่าวิมุตติ หลุดแล้วก็รู้เองโอ้หลุดแล้วเว้ย หมดเรื่องหมดปัญหาแล้ว อยู่เป็นคนละโลกแล้ว นี่วิมุตติ ญาณทัศนะ เราเอาไปใช้ในเรื่อง โลกโลกดังบ้านบ้านเรือนบ้านเมืองบ้านเรือนก็ได้ มีศีลนี่ดีๆทำงานได้ดี ยิ่งมีสมาธิเท่าไรยิ่งทำงานได้ดีทำงานอะไรก็ได้ทำงานได้ดี ให้มีปัญญาก็วิเศษเลย ทะลุปรุโปร่งไปหมด นี่ใช้ศีลสมาธิปัญญาในการทำนาทำสวนทำค้าขายอะไรก็ได้ ใช้สามอย่างนั้นเป็นหลักใช้ทางโลกโลกก็ได้ไม่ใช่ไปนิพพาน ก็มีว่าถ้าจะไปนิพพานก็ยืมมาใช้อย่างโลกโลก มีหลักคือมีศีลมีสมาธิมีปัญญา จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจะไปใช้แก้ปัญหาอะไรก็ได้ นี่แกนของพระศาสนาแกนของพระศาสนา เอาไปใช้ได้สารพัดนึก นั้นคอยพยายามใช้พยายามใช้มากใช้บ่อยใช้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนตลอดชีวิต จนตลอดชีวิต ขอให้คุณพยายามใช้ห้าอย่างนี้ห้าอย่างนี้ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปจนตลอดชีวิต นี่เรื่อง ของสิ่ง ที่เรียกว่าศาสนา มันมีอยู่เป็นสองลักษณะคือไสยศาสตร์ พึ่งผู้อื่นนะพุทธศาสตร์ก็พึ่งตัวเอง ไสยศาสตร์เป็นเรื่องภายนอกเป็นหลักพุทธศาสตร์เรื่องภายในเป็นหลัก มองเห็นว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นในภายในจิตใจที่โง่เขลา กำจัดความโง่เขลาออกไปเสียก็กำจัดความทุกข์ ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของผู้หลับไสยะมันแปลว่าหลับนะ พุทธศาสตร์ศาสตร์ของผู้ตื่นพุทธะแปลว่าตื่นคำนี้ก็แปลว่าตื่น เราละจากศาสตร์ของคนหลับมาเป็นศาสตร์ของคนตื่น ก็เดินตามพระพุทธเจ้าได้โดยสะดวก พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามพระพุทธเจ้าปัญหาก็หมด นี่คือ เรื่องสิ่งที่เรียกว่าศาสนา เอาไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญดูเอาเอง จดบันทึกให้มันแน่นอนให้มันถูกต้องให้มันเข้าใจง่ายใช้ปฏิบัติง่าย ใช้เป็นหลักปฏิบัติได้ว่าไอ้เรื่องสิ่งของที่เรียกว่าศาสนามันเป็นอย่างนี้ มีศาสนาให้ถูกต้องให้ถึงที่สุด ให้อยู่เหนือความทุกข์เหนือความทุกข์เป็นผู้สงบเย็นและเป็นประโยชน์ คำสุดท้ายนะ เป็นผู้สงบเย็นไม่มีไฟคือกิเลสแล้วก็ เป็นประโยชน์แก่ทุกคน ถือเป็นหลักสูงสุดสงบเย็นและเป็นประโยชน์ แถมพบว่า ชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไป จบ ให้มีชีวิตเย็นและเป็นประโยชน์ และชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไป ถ้าไม่ฉะนั้นมันจะกัดอยู่ตลอดเวลาชีวิตจะกัดเจ้าของอยู่ตลอดเวลาคือกิเลสนะ ขอยุติการบรรยาย ด้วยความสมควรแก่เวลา